สวัสดีนะคะท่านผู้ชมค่ะพบกับช่องละออง channel นะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะท่านผู้ชม
ไม่หลวงปู่แกบอกว่า
วันนี้บรรยากาศก็มีผู้คนหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะคะเพื่อมาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่นะคะแล้วก็ขอพรจากท่านนะคะ
ให้ซื้อให้หมดเดี๋ยวออกไปเปลืองเงิน
ก็มาหลายคันรถนะคะท่านผู้ชม ก็มีพ่อค้ามาขายลอตเตอรี่ประจำทุกวันนะคะ
แต่ยานพัวได้ยิน มองมันว่าได้เรียกดังได้ยานพัวได้ยิน
อ๋อ ค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ ได้ข่าวมาว่างวดที่ผ่านมาโชคดีใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อแล้วคุณพี่ได้เลขมายังไงคะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
โอ้เลขชอบ
อ๋อคือชอบในใจใช่ไหมคะ
เงินซื้อกับข้าวกินบ่มีบัดเงินซื้อเลขคือมีบ่
ครับ
อ๋อ
จ้าก็ธรรมดาค่ะต่อยอด
เงินอีหลีได้
คือชอบเก้าแปดใช่ไหมคะ
ต่อยอด
ครับ
อ๋อได้กี่ใบ
ต่อยอด
สองใบครับ
คะพี่
เอา
สองใบ
ครับ
อ๋อค่ะ แล้วที่นี่ส่วนมากเขาจะหาตัวไหนกันคะพี่
ไม่เอาหกเก้าเหรอ
วันนี้เหรอ
ค่ะงวดนี้ค่ะ
เก้าห้าครับ
เก้าห้าโอ้ตรงกันหลายที่หลายสำนักเลยค่ะพี่
ครับ <laughs> ไม่มีแล้วเก้าห้า
อ๋อ แล้วของคุณพี่ชอบตัวไหนคะในงวดนี้
ชอบเก้าหกครับ
พี่ชอบเก้าหก
ครับ
อ๋อโดยส่วนตัวของคุณพี่ก็ชอบเก้าหกนะคะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็เป็นผู้โชคดีงวดที่ผ่านมาด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่นี่ก็จะหาตัว เก้าห้าเนาะ
เก้าห้าครับ
เก้าห้านะคะก็
ไม่ได้แล้วเก้าห้าครับผม
ฮะซื้อลอตเตอรี่แถมสตอบ่นี่
ตรงกันหลายที่หลายสำนักนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
ครับ
ตรงกับเลขสูตรคำนวณด้วยนะคะ
คำนวณออกมาว่าจังได
ก็มีเก้าห้าเก้าหก
บ่ บ่
เก้าสองมันมีสี่ประตูอะพี่แอดก็จำไม่ค่อยได้
มันแม่นสิอันอีกบ่
เก้าห้าใส่อันแน่นอน
จ้ะ
อืม
อ๋อ
เนี่ย
มาหันกะอันซื้อหยังมากะอัน
ดูทะเบียนรถแม่ค้าเด้อ
อ๋อทะเบียน
รถเขาถอยมาชนเก้าสองก็ได้ ไอ้เก้าแปดแม่ค้าเก็บไว้แต่เอาไปให้ลูกค้าแม่ค้าไม่ได้โชคเขา
อ๋อจ้ะ
เหลือแต่ เต็มเต็มเลย
กาแฟกระสร้างเขามันออกไปแล้วบ่
อ๋อ
มันออกมันออก
แม่นบ่
งวดที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
แป๊บนึง เอาได้มาทั้งหมดแต่ว่า
อ๋อได้จากทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
คุณพี่ถูกเยอะไหมคะ
ไม่กดลอตเตอรี่ให้เขาแต่ตัวเองไปเอาใต้ดิน
อ๋อ <laughs>
โชคดีจ้ะแม่เฮงๆ
อ๋อจ้ะ
อ๋อแม่ได้ตัวไหน
มันเป็นไอ้นี่รถน่ะ ไปจอดเอาไว้เสร็จแล้ว
โอ้รถจอดไว้
ห่วย
เขาถอยมาชนน่ะตาไก่
คือคือคือ
อ๋อค่ะ
หมอสิได้มาสิได้มารำถวายอีหลีตัวนี้เดี๋ยวบักหลาย
แล้วใครรู้ไหมคนที่ถอยมาชน
อ๋อ
ถ้าพูดไปทางนี้จะรู้จักหรือเปล่าเป็นไอ้
ใบเลย
ไม่รู้ไม่รู้จัก
ที่เขามวยโจรนะที่เมื่อพระใหญ่อะที่เป็นที่เป็นคนเข้าทรงอะ
อ๋อคนเข้าทรง
เก้าหนึ่งสี่ก็งาม
นู่นแล้ว แล้วผัวเขาเป็นคนถอยมาชนแต่ว่าไม่ได้อะไรสัก
อ๋อ
เฮ้ยมดมด
บาทเลย
อ๋อจ้ะ
เขาก็เลยให้โชค เพราะว่าเรียกร้องเขาอยู่ว่าขอแค่ห้าร้อยเขาไม่ให้
จ้ะก็เลย อ๋อ ไม่ให้
บ่
จ้ะอืม
แต่ว่ารถก็เลยให้โชค
เลขอะไร
รถให้โชค
เนาะพี่เนาะ
เลขอะไรทำไม
งวด
อ๋อ
มีแปดข้างหลังอ่ะ
แรกก็ได้เลย
อ๋อ
คันไหนคันเนี้ยแดงแดงนี่บ่
เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะ
เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องนะคะท่านผู้ชมอ๋อ
นี่ไงเขาถอยมาชนนี่ ก็แม่ค้าข้างหน้าลูกปงลูกปืนหักหมดแล้ว แต่ว่าเรียกเขาแค่ห้าร้อยเขาไม่ให้
อ๋อ งวดที่ผ่านมา
เขาให้สองร้อย
รถคันนี้ก็ อยู่ๆก็มีรถยนต์ถอยมาชนนะคะท่านผู้ชม
ไม่พี่รถกระบะถอยมาชนมันหักเลยนะ แต่ข้างหน้าแปดเหรอ
ถอยมาชนนะคะ
แตกหมดเลยข้างหน้า
อ๋อ แตกข้างหน้าใช่ไหมคะ
ก็เก้าสองมันออกไปแล้วงวดแรกที่ชนน่ะ
อ๋อ แต่ว่าคุณพี่ก็ได้โชคจากทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็เก้าแปดออกแล้วบัดนี้เหลือ
นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะส่งให้ดูนะคะ
ถ้ามันไม่ออกมันจะออกสองแปด
นี่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาคุณพี่ก็ได้โชคจากทะเบียนรถนะคะเก้าแปดนะคะ
ถ้าเราถ้าเรา ได้ไม่ได้สองใบ
ก็
คิดว่ารถน่าจะให้โชคก็เป็นได้นะคะเพราะว่ารถจอดอยู่ดีๆก็มี
พอดีคนที่เขาถอยชนอ่ะเป็นร่างทรง แล้วรถเขาก็ป้ายแดงด้วยนะ
รถยนต์ถอยมาชนนะคะท่านผู้ชม
ใช่ เขาไม่ให้
แต่เราไม่ได้ไม่ได้ซื้อ
ก็มี แปดสองเก้าแปดนะคะ แต่ว่าเก้าแปดก็ออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมเหลือ แปดสองสองแปดนะคะ แล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะ
ยังไงแปดสอง
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เผื่อว่าจะมาอีกรอบนะคะ เพราะว่า เก้าแปดก็เข้าเต็มๆนะคะท่านผู้ชม
ขายลอตเตอรี่นี่เส้นบ่ได้
แอดคิดว่าน่าจะมาอีกรอบนะคะ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่สวยมากๆนะคะ
คันว่าถือกระหายหนา
สองเก้าเก้าสองก็ตรงกับเลขสูตรคำนวณด้วยนะคะ แล้วก็สองแปดแปดสองนะคะ
ใช่
ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ
มาคนละที่อันคอยนี้อยู่นอกสงวน
อ่ะเมื่อกี้เดินมากับใครไม่ใช่กับพี่บอกอ๋อมากับคุณนู้น
เขามาจากรถคันนี้
ไม่ไม่นู้นพี่เขามากับพี่
ครับ
จ้ะเดินทางมาจากที่ไหนคะ
ในเมืองครับ
ในเมือง
อ๋อ
ครับผม
ในเมืองสุรินทร์เหรอคะ
ครับ
อ๋อมากันกี่คนคะวันนี้
อ๋อ
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียว
คนเดียว
ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นผู้โชคดีใช่ไหมคะ
ก็ <chuckles> ครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ได้ตัวเลขจากไหนคะพี่
ก็มาไหว้หลวงปู่แหละครับ สงสัยหลวงปู่ให้โชคอะครับ
อืม
อ๋อ มาขอพรจากหลวงปู่แล้วก็เลยโชคดีใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
จ้ะ
อ๋อ
ได้ตัวไหนคะงวดที่ผ่านมา
ก็ เก้าแปด ครับ
เก้าแปด
เก้าแปดโอ้
ครับ
ตรงๆเลยเนาะ
อืมตรงๆเลยค่ะ
ถูกเยอะไหมคะพี่
ก็นิด ๆ หน่อย ๆ ครับพอได้
นิดหน่อยเนาะจ้ะ
อ๋อ
ครับผม
พอได้เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
วันนี้ก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอพร
ทำบุญ
ครับก็ซื้อครับ
จากท่านอีกเนาะ
ก็ซื้อไก่
มา
อ๋อซื้อ
มา
ถวาย
ไก่มาถวาย
มาถวายครับผม
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วงวดนี้มีเลขในใจหรือยังคะพี่
ก็ เจ็ดแปด ครับ
เจ็ด
เจ็ด
<chuckles>
แปด
แปดโอ้ชนกันหลายที่เลยแอด
ครับผม
บอก
ใช่
เจ็ดแปดชนกันหลายที่
เจ็ดเจ็ดแปดหลายที่เลยพูดคนลุก
หลายสำนักอ๋อ
ครับ
ซื้อไว้หรือยังคะ
<laughs> ใช่
ซื้อแล้วครับ <chuckles>
อ๋อซื้อแล้ว
อ๋อ
จ้ะ
ครับเมื่อกี้ก็มาซื้อข้างหน้าเนี่ยอีกครับ
อ๋อมีใช่ไหมคะข้างหน้า
อ๋อ
ม
ลอตเตอรี่
มี มีครับ
อ๋อได้กี่ใบคะพี่
อ๋อเจ็ดแปด
ซื้อนิดเดียวครับ เดี๋ยวจะออกไปดูอีกครับครับผม
อ๋อค่ะค่ะขอให้โชคดีนะคะพี่
อ๋อ
ครับผม
ตัวเดียว
จ้า
ครับ
ใช่ไหมคะพี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะอ๋อ
ครับครับผม ครับ
อืมจ้ะขอให้โชคดีค่ะ
ครับครับผม
ค่ะก็ขอ
จ้า
ขอบคุณครับ
ให้โชคดีอีกนะคะพี่ค่ะ
ครับ
โชคดีค่ะขอบคุณ
ครับ
ค่
ค่
ครับ สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
ค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมเมื่อกี้คุณพี่ผู้โชคดีก็ซื้อไก่มาถวายหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชม น่าจะเป็นคู่นี้นะคะ นี่นะคะ เพราะว่าโชคดีจากที่นี่นะคะ ท่านผู้ชมมาขอพรขอโชคขอลาภกับหลวงปู่นะคะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภกลับไปนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อไก่มาถวายนะคะ ก็ที่นี่ก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ท่านผู้ชมขอโชคขอพร ขอได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ท่านผู้ชม สมความปรารถนาที่ตั้งใจไว้นะคะ
ส่งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขจากแอดมินีกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แอดมินีก็มองเห็นตัวเลขจากพระพุทธรูปนะคะ
ค่ะ จะมาส่งเลยค่ะ
ขอส่องด้วยคนนะคะแอด
ค่ะได้ค่ะ
จะไหนเห็นจุดไหนคะ
เห็นจุดตรงหน้าของพระพุทธรูปอะค่ะ เห็นไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแอดขอขยายก่อน
จะซูมดูก็ได้ค่ะ
อ๋อ เห็นเป็นตัวไหนคะแอด
แอดเห็นเหมือนเก้าสองนะคะ แล้วก็ตรงตาข้าง
อ๋อ
ซ้าย เหมือนเลขหกหรือเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม
โอ้ใช่เลขเก้าชัดมากๆเนาะ
ค่ะ แต่ตาตาข้างข้างเนี้ย ข้างอะไรนะข้างขวาบ่ ข้างซ้ายเนาะ
ซ้าย
อ๋ออันนี้ขวานะคะท่านผู้ชมถ้าส่งแบบนี้นะคะ ก็ข้างข้างซ้ายก็เห็นเหมือนเก้าเหมือนสองนะคะ ตาข้างข้างขวานะคะ ก็เห็น ศูนย์ไม่ศูนย์ก็หกนะคะ
อ๋อ
เพราะว่า หกศูนย์มันมีหางอะค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ แต่ที่ชัดๆก็เลขเก้าชัดมากเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ เก้าชัดมาก
ตัวดำๆเนาะตัวดำๆ
จ้ะใช่ตัวดำๆเก้าขีดลงมาก็มันเหมือนสองอะค่ะมีหาง
เก้ากับสองแต่ว่าอยู่จุดเดียวกันเนาะ
จ้ะจุดเดียวกันค่ะ
จุดเดียวกัน
คือ
เก้าสองนะคะ แล้วก็ ตาอีกข้างหนึ่งเป็น
เป็น
เลขหกใช่ไหม
จะไม่หกก็ศูนย์นะคะก็ตีได้หลายอย่างนะคะ
อ๋อ
ไม่หกก็ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ ก็ถ้าตีได้สามตัวก็เก้าสองหก
จ้ะ
หรือไม่ก็เก้าสองศูนย์ใช่ไหมเอ๊ะ
จ้ะใช่ค่ะ
อ๋อ นี่นะคะท่านผู้ชมก็
จับคู่เอานะคะ
ชัดมากๆนะคะ อู้เลขเก้านี่ชัดมากๆเลย
ชัดมากตัวดำๆเหมือนคนเขียนไว้อะเนาะแล้วไม่มีใครเขียนเนาะว่าไม่แอด
เนาะ จ้ะ ค่ะชัดค่ะ
แอดมาเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็นค่ะ ไม่เคยสังเกตเนาะ
เนาะ ไม่เคยสังเกตเพิ่งเห็นวันนี้เนาะแอดเนาะ
วันนี้มาก็เห็นสะดุดตาเนาะ
จ้าสะดุดตามาด้วยกันนะคะสองช่องสามช่องนะคะ
ค่ะ
วันนี้ ก็มากับทีมงานของละอองนะคะแอดกับละอองเป็นทีมงานเดียวกันนะคะท่านผู้ชม ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็มีช่องพหัสมาด้วยนะคะพหัส channel นะคะ
นี่ข้างหลัง เลขศูนย์เนาะถ้าไม่ศูนย์ก็หก
นั่นแหละถ้าไม่ศูนย์ก็หกนี่แหละ
แต่ว่าเก้าชัดมากๆเลย
เก้ากับเก้าลากลงมาเป็นสอง
เก้ากับสองเนาะ
จ้ะใช่ค่ะ
ถ้าสองตัวก็เก้าสองสองเก้า
จ้ะ
เนาะ
เมื่อยแขนนะคะท่านผู้ชมปวดแขนด้วยนะคะแอดเนี่ย เมื่อวานก็ไปฉีดยานะคะ ยกสูงสูงไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมปวด ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะส่องแล้วก็พิจารณาดูนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะท่านผู้ชม แอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ